วัดวารินทราราม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดรับสมัครพระภิกษุสามเณรเพื่อเข้าการศึกษา เพื่อทำแผนกธรรม แผนกบาลี และแผนกปริยัติธรรม แผนกสามัญ ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดวารินทราราม ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบห้า ถนนทหาร ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดที่ทำการสอนภาษาบาลี นักธรรม และพระธรรมแผนกสามัญ การเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ได้เปิดทำการเรียนการสอนได้เปิดรับสมัครนักเรียนที่จะเป็นพระภิกษุหรือสามเณรที่จะเข้ามาทำการศึกษาที่วัดวารินทรารามแห่งนี้ ในส่วนของพระธรรมแผนกสามัญคือตั้งแต่ระดับม หนึ่ง ถึงม หก วัดวารินทราราม สมัครนักเรียนที่มีคุณสมบัติที่จบชั้นป หก จนถึงชั้นม ห้า สามารถเข้าเรียนได้ทุกระดับตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ในส่วนของภาษาบาลีวัดวารินทรารามก็มีเปิดการเรียนการสอนภาษาบาลี ตั้งแต่ไวยากรณ์จนถึงชั้นประโยคเก้าในเวลาในประโยคสูงๆนั้นก็ส่วนหนึ่งก็ได้ไปฝากเรียนที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะฝากเรียนที่วัดโมลีโลกยารามในส่วนของนักธรรมนั้นก็ถือว่าเป็นการเรียนที่พื้นฐานทั่วไป ก็เรียนตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีจนถึงธรรมชั้นเอก ในส่วนที่เรียนแผนกมัธยมคือแผนกมหนึ่งถึงมหกนั้นวัดวารินทรารามมีนโยบายที่ให้นักเรียนที่เรียนดีขยันเรียนมีคุณสมบัติอาจจะเรียกว่าเป็นบุคคลที่ดี หลังจากที่เรียนจบมัธยมม หก แล้วทางวัดก็มีทุนการศึกษาไม่ว่าจะไปเรียนต่อระดับมหาลัยข้างนอก หรือว่าเรียนต่อที่มหาลัยสงฆ์อันนี้ก็คือคือศูนย์การศึกษาภาษาบาลีนักธรรมและก็พระธรรมแผนกสามัญ วัดวารินทรารามปีนี้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เริ่มเปิดรับสมัครนักเรียนที่จะเป็นภิกษุก็ดีสามเณรก็ดีที่มีคุณสมบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งมัธยมม หนึ่งถึงม หก สมบัติคุณสมบัติของนักเรียนก็เหมือนกับที่ทั่วๆไปนะที่วัดวารินทรารามมีมีการบัญชาให้ฟรีทุกอย่างนะญาติโยมที่ที่มีลูกหลานสามารถนำลูกหลานมาบวชเรียนได้ฟรี การบวชก็จะบวชให้ฟรีอุปสมบทบรรพชาให้ฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น และในช่วงที่อยู่ภายในวัดวารินทรารามนี้ก็มีสวัสดิการดูแลเป็นอย่างดีอันนี้คือส่วนปริธรรมแผนกสามัญ ในส่วนของบาลี ที่วัดเราก็เป็นโรงเรียนแผนกบาลีที่อยู่ในแนวหน้าของต่างจังหวัดอีกอีกสำนักหนึ่งก็ว่าได้นะ จึงบอกจึงถือว่าถ้าใครที่มาเรียนวัดวารินทราราม ก็ต้องบอกว่าได้ครบทุกอย่างมัธยมก็ได้บาลีก็ได้ นักธรรมก็ได้ อีกพิเศษหนึ่งคือวัดเราเป็นวัดที่กำลังพัฒนา นอกจากเวลาที่ว่างจากการเรียนการสอนแล้วก็ช่วยกันพัฒนาในส่วนของ ธุรกิจการคืองานก่อสร้างเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เป็น อาชีพติดตัว <laughs> อันนี้คือสิทธิส่วนพิเศษของวัดเบญจรารามเรา เพราะฉะนั้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงจะเริญพรญาติโยม ผู้ที่มีกุลบุตรที่มีบุตรหลานที่ ต้องการเปลี่ยนแปลง โอกาส เพื่อให้มาบวชเรียน ซึ่งในช่วงนี้ก็บอกว่าเป็นช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตโควิด อาตมาคิดว่า ในช่วงโควิดแห่งนี้ในช่วงเวลา ระยะเวลาช่วงขณะนี้การบวชเรียนถือว่าดีที่สุดขอเจริญ